เฮ้ยมีตี้นึง
มีหลายตี้
เฮ้ย นี่ไง ไปด้วย ไปบุญไปเพื่อนก็ได้ ไปเลย
สามตัวนะสามตัวนะเพื่อนระวังนะ นี่มีแล้วมีแล้ว
ครับ
Enemies ahead!
เอ้ยไปไปที่อื่นก็ได้นะ
ชิบหายแล้วมีคนเพื่อนลง
อุ้ย
เรียบร้อย
ติดรถด้วย
<laughs>
ตรงนี้ก็มีเมืองนี่เอิร์ธ คนมาวะ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
เอาเลย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ย ช่วยไม่ทัน
เอ้า แล้วมึงมัวทำอะไรอยู่
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่กูยืนอยู่ตรงฐานมันอะไอ้เหี้ยกูก็นึกว่า เว้ย
เว้ย
เข้ายาไปเปิดกล้องนี่ก่อน
เออกูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ดีนะเนี่ยหมดตรงนี้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน
อุ้ยอุ้ย ไปยังไงมันเรียงรออยู่ น็อกไอ้จ้า
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
เติมยาก่อน
เข้าเลย กูไปซ้ำกัน
โอเค เฮ้ยวงบีบนะท็อปตอนนี้กูอยู่ในวงนะ แต่กูนอนแบบนอนเลยอะ
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่มีรถ
<laughs> รีบวิ่งเข้าวงแล้ว
เฮ้ย airdrop ตกตรงนี้วะ
Marked a location.
มึงเข้าวงยัง
โอ้ยเอ้ยมีรถ
รถ ไปไหนวะ
มาหากูไอ้สัตว์เอ้ย
ชิบหายแล้ว วงบีบด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยเออเอามันไปก่อน รีบมาเลยเพื่อน
มันเอารถมาให้กูพอดีเลย
เออ
ซ้ายซ้ายเนินซ้าย
สายกับสายมันมีคนไม่ใช่เหรอวะตรงนั้นน่ะ
มันเลยไปแล้วนี่
นี่ไงเลยเชี่ยอะไร ผลแม่งเลย
เยอะ
นี่ไงไอ้สัตว์
เฮ้ยตัวอีกตัว มาที่มาที่
เฮ้ยเฮ้ยทำได้วะเฮ้ยจะทำได้ไว้ท็อป
หกชิปไป
เฮ้ยเฮ้ยฟุกอะไรฝีมือ น่ะตรงบ้านน่ะตรงบ้านน่ะกูเห็นแล้วให้มันยิงกันก่อน มันยิงกันอยู่เนี่ย เฮ้ยท็อป
เฮ้ยเฮ้ยมีคนไอ้เหี้ย
Marked a location.
ไอ้เหี้ยมันวิ่งขึ้นมา
หวยเอ้ย
โอ้
อ๋อมัน โอ้มันหมอบว่ะโอ้กระสุนหมด กระสุนหมด กระสุนเขียวหมด เหลือตัวเดียว
ตาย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 แล้วตายแล้ว
โอเค เฮ้ยมันกำลังชุบมันอยู่มันชุบมันอยู่มันลุกขึ้นมาแล้วเนี่ย
เพิ่ม มันยิงมันชุบกันอยู่ตรงไหน
นี่นี่นี่ในสโมกเนี่ย
เออสวยสวยเพื่อน
เฮ้ยมันนอนมันนอนมันนอน
นี่ไง
มันกระโดดมันกระโดด
เรียบร้อยแล้ว
ตายตายตาย
เอาตายตายไปตัวหนึ่ง
เรียบร้อยแล้ว
ตายตาย
เฮ้ย
ขวาขวาขวา
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันเพื่อนยิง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 
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดน
ตาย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 
เอ้ยสวย
เออ
โอ้รถล้อกับแตก
วงมาวงมา
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว มา
ลงมาเร็วเร็วเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเหมือนมันจะ
เบอร์สามเบอร์สาม
เอาเอาผิดคันไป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 
ไปไปไปเบอร์สี่เบอร์สี่
อ้าว
เอาน้ำมันหมด
เอาใครขับเนี่ย เอา เอาคนละคัน
เอา
เอาเดี๋ยว
เร็ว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 เพื่อนน้ำมันหมดคัน
น้ำมันหมด
ไปไปเอา
นั้น
เชี่ย
เร็วเร็ว
เอาขึ้นไม่ได้
เร็ว
จะตายเอา เอากูอยู่กูอยู่ตรงไหนเนี่ย
เร็ว
จะตายหาแล้ว
โอ้โห
ทันทัน
รถรถรถ
ผมกำลังจะตาย
ทันทันทันเข้าวง
ยิงตายแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยทันทันทันดิ
ก่อน เออทัน
โอ้ย
จอดหางหิน
เอ้ย รถจะระเบิดแล้วนะ
ต้องจอดแล้วเพื่อนต้องจอดแล้วจอดหลังหินจอดหลังหิน
เฮ้ยรถจะระเบิดแล้ว
จอดแล้วเพื่อนจอดแล้วจอดแล้วจอดแล้วโอ้ย
หมอเอา ทันทันอยู่ผมผมพอดีเลยผมมาพอดีเลย
เออสวย
มันไปชาร์จกันแล้ว
เฮ้ยมันชาร์จกันว่ะมันชาร์จกันว่ะเอาเอาเสือกเสือกเลย
ยิงรถยิงรถเพื่อนยิงรถยิงรถ
ยิง
นั่นไง
เฮ้ยมันมันจะน็อกอยู่แล้วอ่ะ
เหลือสองตัวเหลือสองตัว เฮ้ยหลังห้องน้ำเพื่อน
นี่มันยืนยิง
สวย
เอาตาย
สวย
เหลือตัวเดียวแล้ว
ตัวเดียว
ตัวเดียว ตรงไหนอะตรงรถระเบิดนะ
ตรงรถตรงรถ
นี่ไงนี่ไงจริงๆเลยจริงๆเลย
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำมันเข้าห้องน้ำมันเข้าห้องน้ำ
ไปไปไป
เอาดิ เฮ้ยรถรถรถอยู่ตรงห้องน้ำพอดีเลย เอาไม่ตายวะ
เพื่อนอย่าวิ่งไปเพื่อนระเบิด
เฮ้ยมันออกมาออกมาแล้วเออ
ระเบิด
<laughs> โอเค
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เอิร์ธไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรงไหนวะมันยิงตรงไหน
ตัวเดียวตัวเดียวข้าง ห้องที่มึงชุบกูอะตัวเดียวตัวเดียว
ตายหมดตายหมด ใช่ตายหมดเลยเหลือกูคนเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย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 
เกือบตายแค่
เอาลูกหมดลูกหมด <laughs>
ดีนะเติมเลือดก่อนเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไอ้บอดเวนไหนตึกไหน
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ท็อป ไอ้เวนเอ้ยไหนวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูไปแก้กันให้เพื่อน เดี๋ยวกูพาแชมป์ให้บุตรเดี๋ยวเอิร์ธพาแชมป์ให้บุตร โอ้ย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  โอ้ยอย่าอย่า อย่า โอ้ยเกือบตาย
ยิงกันไปก่อน
เออใช่ให้มันยิงกันไปก่อน เดี๋ยวเราจะดักอยู่เนี่ยสองฝั่งอะถ้ามันเข้ามานะ เราจะยิงมันให้ยู่เลย
มันจะยิงเราอยู่
เฮ้ยบูดโดนยิง
เห็นมันเห็น
เออมันมันมันเห็นจากอีกฝั่งหนึ่ง ไม่เป็นไรมันยังไม่เห็นเอิร์ธ มาดิ เก่งจริงก็เข้ามาดิ Come on man ว้า
Hey bro, hey, what are you doing?
ไม่ตายไม่ตายมันดาว
ไปเลยไปเลยไม่ต้องชุบกูไปเลยไม่ทันหรอก
อีกตัวดาวนะอีกตัวดาวนะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ทัน
บนบ้านก็ยิงบนเนินก็มี
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยทันเอาผมครับ
วะ
ทัน อ้าวอ้าววงเปลี่ยนแล้วมึงวงเปลี่ยนแล้วมึง
เกือบวุดวิดวุดวิด
นิดเดียว ดัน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 
เออมึงเออมีคนโดดเออมีคนโดดยิงเร็ว
ไหนวะ กองไอ้สัตว์ ไอ้ดอบ มึงดูไงเป็นคนวะ
ไอ้เหี้ยกลัวโดนอ้อมขวาชิบหายเลย
ไอ้เขาขวามึงอะหน้ามึงอะหน้ามึงหน้ามึง น็อกหนึ่ง ไหนวะ เห็นแล้วต้นไม้
Enemies ahead!
บ้านเหรอ
เฮ้ยแล้วอีกตัวนึงอะ
กูยิงล้มไปแล้ว
อยู่ชั้นสองล่าสุดอยู่ชั้นสองตัวหนึ่ง มีข้างล่างนะ
เจอแล้ว
ไหนไหน
ตาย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  อ่าสามสามห้า กูเห็นแล้ว
เฮ้ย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 วาง
เฮ้ยเพื่อนโดน
นั่นไง
Enemies ahead!
เฮ้ยชุบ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 เดี๋ยวกูขึ้นมาชุบเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกมึงรีบหาทางไปเข้าวงก่อน ตรงกูเนี่ยในวงตรงกูเนี่ย
ตรงมึงในวงเหรอ
เออ
โอ้หกตัวเอง สองตัวดิ
ทางซ้ายมีนะบุญทางซ้ายมีตรงรถไหม้อะมี ตรงรถไหม้ระวัง มันวิ่งมันวิ่งไปทางรถไหม้ตัวหนึ่ง
ต้นไม้ตัวหนึ่งต้นไม้ แล้วก็ส่งรถทาง
ตาย
โอเค
ให้มันรู้ซะบ้าง โอ้รถมาหลายคันว่ะ มีรถมาอีก
เอาไงเอาไง
ไม่รู้เหมือนกันระวังนะ
ใครปาระเบิดใครปาระเบิด
เอิร์ธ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 
เออ
น็อก เฮ้ยเลาะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยข้างล่างมีรถ
นะ
รถไปเอา airdrop เนี่ยเห็น airdrop ป่ะ
เออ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 
<laughs> มันจอดแล้วโอ้แต่มัน
เออ
มันไม่นิ่งว่ะ
โอ้เสียวขา
โหยิงยากว่ะ กระสุนมันเบี้ยว <laughs> กะไม่ถูกเลย
เออ ลมแรงลม แรงลมแรงลม
เออ คงงงว่าใครยิงกูวะ <laughs> ขับใหญ่เลย
เออ
Watch out!
ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัย คนจริงด้วย
ฮะ
คนคน
อะไรวะ โอ้ยเห็นได้ไงอ่ะ
ก็มีคูณหกอยู่
Marked a vehicle.
อยู่ตรงไหน เออ
มีนะตรงนี้
เอา
ต้นนี้มีนะ
Marked a location.
ไม่ไม่ไม่ล้มว่ะ
น็อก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  เหลือตัวเดียว
อีกตัวนึงอ่ะอีกตัวนึงอ่ะ
อีกตัวหนึ่งไม่เห็นอีกตัวหนึ่งไม่เห็น เฮ้ยเพื่อนเจอ ตาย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 เลยหมดหมด มายังไงวะเนี่ย มันออกแล้วออกแล้วออกลงควัน อุ้ยเกือบตาย สวย ตายสวย
เพื่อนเก่งมากอ่ะ
เยี่ยมเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันจะโลน